วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก็จะใกล้ลอยกระทงแล้วนะคะ เราก็จะมีการตัดกล้วยไม้เพื่อจะส่งตลาดภายในประเทศนี่แหละค่ะ แต่ว่าปีนี้กล้วยไม้ไม่ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ เอ่อ ตลาดก็ อาจจะ ไม่ ไม่ต้องการกล้วยไม้มากเหมือนปีที่ผ่านๆมา แต่ยังไงเราก็ตัดกันไม่ ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เรา เรามีจำนวน คนที่ทำงานในสวนเนี่ยน้อย มีคนงานสองคนนะคะ แล้วก็ เอ่อ เจ้าของสวน มา ช่วยตัดด้วยนะคะ วันนี้ช่วงนี้ฝนครึ้มนะคะ ลอยกระทงปีนี้ เอ่อ เราก็จะไปลอยกันที่วัดแถวบ้านนะคะ กล้วยไม้นี่ก็ตัดส่งลอยกระทงนั่นแหละนะ อาจจะไม่ได้คึกคักมาก แต่เราก็ ก็โอเคอยู่นะ ลอยกระทงที่วัดก็ปีนี้ไม่ ไม่ได้มีมหรสพ ไม่ได้มีอะไร เพียงแต่ว่าเราไปลอยกันนะคะ ก็ ชาวบ้านก็นัดกันว่า เออ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัด ไปลอยกระทงที่วัดนะคะ ทีนี้วันเนี่ย วันนี้ก็จะตัดกล้วยไม้ตลาดนะคะ ก็คือ สวนเราเนี่ย ตัดกล้วยไม้ส่งตลาดภายในประเทศอย่างเดียวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะตัดเป็นล็อกๆไป ตอนนี้ บาง บางช่วง อ่ะ อย่างตรงนี้นี่ตัดไปแล้วนะคะ ส่วนมุมนี้เนี่ยยังไม่ได้ตัด นอกจากว่าเราจะตัดแล้วเนี่ย ตัดเป็นช่อให้เขาเอาไปกำขายแล้วเนี่ยนะคะ เรายังมีการ เด็ดดอกกล้วยไม้ค่ะ เด็ดดอกอะ อย่างช่อเนี้ยที่เขาบานหมดแล้วอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย อ่า เราก็จะเด็ดดอกอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย เด็ดเป็นดอก อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อจะ เอ่อ ไปขายค่ะ ก็ เด็ดดอกเนี่ยจะอยู่ที่โลละ ช่วงนี้นะ วันนะวันนี้นะคะ สามสิบบาท ปีที่แล้วได้ สี่สิบบาทนะ ปีนี้เหลือ สามสิบบาทนะคะ แล้วก็ กล้วยไม้ที่เป็นช่ออยู่โลละ ยี่สิบห้าบาทค่ะ เป็นช่อกำที่เรากำกำแล้วก็ เอ่อ มัดด้วยยาง เอาไปชั่งกิโลเนี่ย โลละยี่สิบห้าบาท ถ้าเด็ดดอกก็ สามสิบบาท นี่กำลังเด็ดอยู่นะคะ มีน้องแถวบ้านมาช่วยกันเด็ด เพราะว่ามันเป็นการเร่งรีบเนาะ เร่งรีบที่จะ ทำให้ทัน วันนี้วันที่ หนึ่งใช่ไหมคะ ลอยกระทงวันที่ห้า เพราะฉะนั้น กล้วยไม้ก็ต้อง <coughs> ส่งเข้าตลาดตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วค่ะ นะ ตรงนู้นทำไปแล้ว อันนี้กำลังเด็ดอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะ เด็ด โอเคค่ะ นี่เด็ด ใส่ถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไปใส่ใส่ถุงพลาสติกขาวๆอีกที นี่แหละโลนึงก็ สามสิบบาทนะคะ นี่โอ้โห วันนี้อากาศมัวซัวไปหมดฝนฟ้าจะตก อืมนะคะ ช่วงนี้มีพายุเข้าน่าจะสั่งลาฤดูฝนแล้วล่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้คงจบลงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไป เด็ดดอก กล้วยไม้ก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพค่ะ ปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ